คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลยครับ
มาดูกันใครจะตายก่อน เราอาจจะแวะลงมาเล่าหลังก็ได้
นั่นสินะ
ตอนนี้น่าจะต้อง Basher สองอันละ
เชื่อมแล้ว
Basher สองรองเท้าหนึ่งแล้วก็ขึ้นเป็น Blade Mail ให้เร็วที่สุด
จะขึ้นกันไหม
As you wish.
ถ้าจะขึ้นก็เอา
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ลองดูก็ได้
Fair enough. Of course.
ข้างหลังเขาขึ้นเรา มีลิงด้วยนะ เดี๋ยวเราไปรอหยิบแม่น้ำไหม
รับนี่ก่อนไหมเอ้ย
รับนี่รับนี่รับนี่
โอเค
ไม่น่ามีปะ
ไม่น่ามีน่าอยู่ข้างหลังมึงนี่หมดเลย
ไม่มี คิดว่าไปหมด
ไปดูไปดูไปดู
Who bear witness
So you say.
will not soon forget that which
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
Roxy's ahead, crew.
รอรับฮึบเชื่อม ละ
Strut into the mizzen when I give the word.
ลิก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 
สวยครับสวยครับ
เอาลิงเอาลิงเอาลิง
Fair enough.
สวย
9 วิ9 วิ
No
วาร์ปอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยแม่งไป
ไม่แหละสวย
กลาง หาย
I'll drag your bleeding head along.
อืม
Denied. I'm under attack. I go.
เลยโคตรยากระวัง
Set my jib. Look sharp. Full sail ahead.
กดติด skill แล้วนี่หว่า ไม่ได้วะไม่ติดหรอก
So you say.
เราดอกบัวน้อง
เลขหนึ่ง
A new course.
โอเคแบ่งดอกบัวให้ด้วย
อันนั้นลึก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 
ไม่ได้ว่ะ
หาย
ใจเย็นน้องได้
Of course.
มาแล้ว
เออ
Radiant's courier has been slain in cold blood.
Fair enough.
กลางหายนะ
โอเคครับ
Set my jib.
อยู่แล้วหายนะ
I change tacks.
โอ้ยพี่คิดเนี่ยพี่
Radiant's courier has been killed.
คิดเดียวคิดเดียวขอคิดเดียวเลย คิดเดียวสวยพี่ชาย
Eat my weight.
เหี้ยป้อม
เนี่ยกูก็ลาดขีดไม่ได้ไอสัตว์เอ้ย
หนักกว่าโชว์ดัง
So you say.
ไม่หนัก เลนกูสบายมากแต่กูลาดขีดไม่ได้ ไอ้เหี้ย
พี่แหลกใช่ไหมบอกน้อง มา
Full sail ahead.
เออตีขีดไม่ตาย
อ๋อ เอ๊ะอ๋อโอเค
ขวาจะเข้า
A new course.
เหี้ย
ตัดคลิปไปก่อนตัดคลิปไปก่อน
I go.
ไหวใช่ไหม
น่าจะทันอยู่
By your compass. Set my change tacks.
อ่ะ หาย
เอ้ยหมูล็อกหายนะระวังด้วย
โอเคโอเคโอเค
As you wish.
ลองเวล10 ผมเดินได้ตอนเนี้ย
พ่นหนึ่งใส่มันได้ปะ
Blood in the water. I.
Time faces a terrible test.
Fair enough.
ทำไงอ่ะ
Where will the line be drawn?
ได้หมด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 น้อง
You don't have the sass deep shit.
เหมือนมันเล่นไม่เป็นอ่ะเออสปิริตอ่ะ
ไม่โดน มันแรงมา
Batten the hatches.
เปิดตัวแชร์ไปก่อน
จะได้อ่ะ พี่โหดทีโหด
ได้ได้วิ่งไปตัดรูนก่อนก็ได้
So you say.
ตัดดูแล้ว
พี่ต้องเอาคลิปก่อน
อ่า
Cast away. Hie thee to battle. Set my jib.
หมูล้อขายนะ บอกว่า
อยู่ล่างเลยล่ะเมื่อกี้แวบๆแล้ว
Radiant's courier makes the ultimate sacrifice.
Fair enough.
กลางหายนะ
A new
กู
โอเค
course.
เอ็กเวลานี้น่าจะไม่ทัน เอ็กกลับไม่น่าทันมั้ง
So you say.
โอ้โอ Who are you
ระวังครับ
มันหลอนๆอยู่อ่ะไอ
เออ
ตัวเนี้ย
I go.
นั้นมีต้นไม้ไหม
เออเลยพี่
อืม
ไม่มีเลยพี่
Of course. Fair enough.
อุ้ยหมุนล็อกมาถึง
บนนะพี่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะรอพี่ไปหกก่อนไหม
I.
อ่าพี่ไม่หกอะไรผมไม่ดู
ไม่วิ่งมาเลยก็ได้ครับไม่ต้องเรียกนิดนึง
อ๋อมันเข้าวาร์ปไปนี่มาพอเท่า
Attack! Ha ha! I change tack.
ไม่เห็น
อุ้ยโอ้โห โยยุมัน
Gold for my chest. Full sail ahead.
ถ้ามันเข้ามาตัวนี้ได้พี่ว่าน่าจะได้
Set my jib.
เอาเลยนะ
So you say.
ชาย
โดนโดนโดน
งงว่ะ เหมือน damage มันไม่มีเลย
เออ
A new course.
ใช่ไหม
แล้วไม่มีเลยพี่
อยู่ๆแบบอยู่มันไอตอนไปมันไม่ลดอ่ะ
เออ
I go.
เนี่ยดูมันวางหินดิ
<laughs> ดีละ
ก็เดินไปปา มีดโง่ๆใส่มึงเนี่ยแหละ
By your compass.
<laughs>
As you wish.
เหี้ยตาแม่งชนะ
Of course.
ตาแม่งตายก่อน
ไม่ใครติ๊กอะไรผมวะ
By your compass.
แต่ละคนเหมือนแบบเอ้ยพวกมึงมาทำอะไรกันนะบอดหรือเปล่าเนี่ยแก๊ง
Here's a yarn on for you.
เนี่ย
เออ
ไม่ได้บอด
เหยียบหินเหยียบหิน
So you say.
9 นาทีว่ะเดี๋ยววิ่งไปเอาลูกครับมานาไม่พอ
เล่นไอ ตาก็ไม่ควรจะชนะไอเชี่ยเจอมังกี้
Hie thee to battle.
อย่ามา
What the
Of course.
ถามกู
fuck
ลองฆ่าได้นักมีติปะ
ไม่มี
อีกกี่เท่าไหร่
I change tacks.
400กูล็อกไม่อยู่โซนนี้มั้งผมล็อก
วิดด็อกไปอยู่กลางเลย
ให้มันล็อกมาเถอะ วิดีโอหายวิดีโอหาย
Missing bottom.
สิงกลาง
Fair enough.
แบบไม่เล่นไม่เฮียอะไรนะ
อ๋อเออถ้าเป็นอยู่นี่
Yo ho ho! I'm under attack.
เสริมถึกเราวิ่งเสริมถึกเราวิ่งวิ่งครับวิ่ง
ตาย
สิ่งที่วิ่งได้แฮมนาโร
ฮิว
โอ้โอ้โอ้
Full sail ahead.
จริงมันคือคนละ
จงเชื่อมกัน
ระวังระวังระวัง
โอ้ย ไอ้
มันไม่มาหรอก
เมื่อกี้มันเตะมาเดี๋ยว
คิดมาก
I.
มันมาเลือดเราไม่พร้อม
คิดมากเห็นรอ
นี่คนละเม็ดคนละเม็ดปะ
Set my jib.
มีตินะมีตินะ
ฮิวไป
ฮิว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 
เอ้ยมีท่านหนึ่งถ้ามันจะเข้า
ก่อนนะ
I.
ไม่สิเหมือนมีเสียงใครมาด้วยวะ
ดูดเลือดหน่อย
เออคิดมากไปเองนะ
It's not time yet.
เราคิดมาก
เข้าวับดีกว่า
Of course.
ไม่มีหรอก
รอซ้อนเราได้นะอาม เราว่า
อุ๊ยนี่ไงมา
You don't have the
ละ
กำลังไปกำลังไป
sack.
ลิงอยู่ด้วย
ทันมาวะ
เชื่อมก่อนตายฮึบ
โอ้ยเหี้ยนี่ก็เตะหินตามตูดกูเลยไอ้สัตว์
ไม่ทันวะ
Fair enough.
นัดถอยครับนัดถอย
เยอะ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 
The enemy's bottom tower is gone.
I change tack.
ระหว่างเดินกลับบ้านนี่แหละเดี๋ยวพับจอดู
I'm not ready.
ของแม่งล้นแล้วพี่จ๋า
I go.
ไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นเลย
Full sail ahead. Set my jib.
เด็กเรือ
กูได้กอดสะท้อนละเดี๋ยวกูขึ้นอากานิมต่อนะ
Splay your blood across the deck.
โอ้ มาอีกแล้ว
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
จงจงวี
Run you through.
น่าจะได้ครับไม่มี
I'm under attack.
สวย
Ramming speed.
ไอ้นี่ขึ้นไปข้างบนนะ แต่เราขึ้นไปตาม
กำลังไป
Yeah.
ลิงมันไม่โดนตันได้ยังไงวะ
มีติปะมีติปะ
A new course.
โชว์มีติปะวะ
ใช่
อุ้ยนัดสวยจัดเลย
มีทุกอย่าง
โอ้ลาเวทละ
น้องไม่มีตี
มันจ่ายลาเวทหมดแล้วป่ะมึงจัดการได้ปะ
Not
วีเวอร์ไปไหนอะ โอ้ บาสวย
Dominant performance. A double slaughter.
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆต่อค่อยๆต่อได้ นัดวิ่งออกนัดวิ่งออก ให้โชว์ต่อไปเลยมันกระโดดต้นไม้ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ แล้วโชว์ก็จะโดนลัดปะ มันยังไม่ตายนะมันยังไม่ตายนะ
เฮ้ยตายบนนะ
ไม่ตายวะ
Man never steps into the same sea twice.
ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
By your compass.
เอานี่ก่อนเดี๋ยว
เนี่ยเอานี้ก่อนก็ได้
Dominating. Two down. It's not time yet.
มันทำไม่พอว่ะ
ระวังโดนชาร์จอัด
So you say.
หิวเอ้ยหิวมัน
I change
คน
หมู
tacks.
ดู
ล็อกนะ
โอ้ย
ไปเลยไป เลยล็อก
I'm not ready.
อันตราย เหลือเกิน
Keel haul the lot of 'em.
เกแพ้ละ
ช่วยกูด้วย
So you say.
ไอ้เหี้ยเออไม่ทัน
แต่เฮ้ย
ออกจากเกม
เอานี่ไล่ไปเอามานี่ไล่ไปเรากำลังวิ่งไป
ไล่อยู่ไล่ อยู่ตีอยู่
A new course.
ระวังหมูล็อก
วีเวอร์ปลาหนึ่งดิเพื่อนเออ
I'm not ready.
เออ
ไม่ผูล็อกนี่น่ารำคาญชิบหายเลยสัตว์
จริงๆ
Not
ทำอย่างกับเมียกันนิ ม
time yet.
เร็วเหลือเดียว
ไม่ตายวะ
ตายอีกเหรอ
ก็ห่วงที่อะไรกันขนาดนั้นนะข้างบนนะ
จริง
mid lane mid lane เกม
ไอ
mid war mid war
้นี่ยังไม่อันติ มิดด็อก
โอ้โห
Fair enough.
ยังมึงยังจะมาอีกเหรอ
โอ้เป็นเหี้ยอะไรกันครับวนวะเนี่
อโลอะไรได้ปะ
ย
By your compass.
ยังโหดเทพดีว่ะ
อะไรก็ได้จับมันไว้หน่อย
โชว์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 
As you wish.
เอ้าไอ้เหี้ยปีนขึ้นไอ้สัตว์
โอเค
เออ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 
แม่งมิดวอลของจริงว่ะ
วอมิดวอพี่มิดวอ
Full sail ahead.
เอ้าเพื่อนโหเพื่อนไม่เล่นต่อไอ้เหี้ยไอ้สาววิ่งมา
กลัวเพื่อนกลัว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วนะถ่ายแล้วนะ
Not yet.
มิดวอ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 ที่
เลือดโลละ
Of course.
เลนบน ที่แม่งมันเดียวมีมิดวอเนี่ย
Step lively now.
เหี้ย
Your admiral is on board.
จน รูนแม่งเกิดอีกรอบเนี่ย
มีติป่ะโชว์
Set my jib.
เออแบบ
Back so soon?
ตาย
This'll...
รีเจนตัดเลยนะมึงอ่ะ
ไม่เป็นด้วย เออ
I call you. I'm under attack.
วิ่งตัด
I.
ข้างบนเขานัวกันอีกแล้วเหรอวะไอ้สัตว์
ยังไม่ไป
Full sail ahead.
ผมรอได้เลยแค่เลนแล้วเดี๋ยว
ว่าแบบ อีคือเรดดอปกู5ชาร์จหมดเกลี้ยงกิ๊บ
A new
ไอ้เหี้ยมานาไม่พอแน่เลย
ผมมีเท้ารีมานานพี่
แต่กูไม่มีอันติอ่ะกูเล่นได้แต่กูไม่มีอัน ติ
I'll drag your bleeding head along.
อ๋อ กำลังเดินไปวัดล่าง
ที่นั่นโดน
Your ship is
เราไปหานะจ๊ะ
ตายแน่เลย
ไปท่าไป
อุ้ยมันออกชาร์จก่อนเลยว่ะ
สโมกไป
เฮียเอ้ยพลาด
แม่งไฟกันนัวไปว่ะกูว่า เฮ้ย ไม่ตายเหรอ
Bone in it. You're done.
ระวังโดนครับถอยก่อนก็ได้พวกเรา คือฝั่งนู้นเขาอยากปะทะจัดๆเลยเว้ยเฮียฝั่งเราจริงๆถ้าโยกฟาร์มได้ก็โยกฟาร์มมันก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น
อืม
ไม่กูแต่กูโอเคแต่เมื่อกี้กูไม่มีอันติเฉย
same same กูไม่ได้จ่ายด้วยติเมื่อกี้
เพราะว่าตัวกูมันฟาร์มช้าอยู่แล้วไง
เดินล่าปะล่ะ
ไปไปไป
ไปดิ
I change tacks.
สมุนล็อกเข้าวิชั่น
ล่า
Fair enough.
เจ้าของป่าแล้วก็ยังไม่มีสัตว์บวกอย่างเดียวเลย
เน้นนัวพี่เน้นนัว
Set my jib.
กูไม่อยากจ่ายอันติกับแม่งเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยแตก ฮัลโหล
I go. Collision course.
ไอ้เหี้ยกูกดผิดนะเนี่ย
It's not time.
รอดไปเลย
ไม่หลับไม่หลับสวยครับ
<laughs> Fair enough. I grow stronger.
โอ้
I
มา หายตัว
gold for my chest.
<coughs> พี่อาร์มผมดู เมื่อกี้แล้ว
So you say.
เรา
แวบ
ตายก่อน
ได้แล้ว
เอพี
ไปฟังกี้
เฮ้ย
Look sharp.
อ้าวถอยดิ
ระวังอันตีครับ
นัดถอยนัดถอยนัดถอยเอามา
Of course.
อ๋อเขาจ่ายวูคงแล้ว
สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม
สู้ได้สู้ได้
Not yet.
ลูกตาเป็น พวน
I change tack.
โอ้ย โอ้ย
เขาไม่มีวอล์กเขาไม่มีวอล์กระวังนะเอานี่ก่อนก็ได้
This'll trim your sail. I'm under attack.
หลงไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วไงอ่ะ กูก็ดูดเลือดอยู่ดีโอ้ย
ใส่ไฟก่อนตายแล้วกัน
อ้าว เออเย็ดแม่ถึงบ้านพอดี
เฮียวิดด็อกนี่แม่ง skill แรงสัตว์เลยเฮียนี่จะพลิกไพ่เพราะแม่งเนี่ย แม่ง damage โหมาจากไอ้เฮียวิดด็อกเลยสัตว์
ต้องอาจจะต้องไปตอนที่คนติดไอ้เนี่ยเมเดดิก
เราเอ็กมัน ulti เพื่อ ulti มันเพื่อขัด ulti มันไปแล้วอะ
เหี้ยมันมีฉาดเว้ยแม่งล็อกขากูเย็ดแม่
เฮ้ย
โอ้ดัด
ulti เลยอาร์มทุ่มเลย
ทุ่มหยด
จ่ายลิงก์จ่ายอะไรให้หมดเลยโอ้โหมันก็ทุ่มเหมือนกันไหมกำลังไปกำลัง
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะได้เขา อุ้ยไม่ทัน
All ship shape from stern to scupper.
อ้าว
นะครับ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ทุ่มหยด
นิดหน่อยไหมครับ นิดเดียว
เฮ้ยฮิตเดียว
As you wish.
หนีไปแล้ว
Ramming back to
อย่างนี้เลยเหรอ
set my jib.
โอเค
ได้เลย อยู่ป้อมได้เว้ย
เอาไปเลยเฮ้ยทุบ
My strength mega kill.
โอ้
I'm not ready.
บีวอลให้ ฮึบ
อ้าวแต่แล้ว ไปดีครับรอเฮียอะไรอ่ะ
I go.
วีเวอร์กูของไงวะ
ไม่เป็นไรให้มันไปให้มันไปให้มันฟาร์มไป
Set my jib.
เขาพกดัดกันมาแบบ
เออ
ทั้งที่มันไม่ควรมี
So you say.
จำมาโปรย
มันไม่ควรจะมีดัดอ่ะ
เอาละ
As you wish.
สองตัวปะ
มีสโมองนะ
มาดิ
จะมาเล่น
ได้เลย
A rising tide, so
สโมองเลยพี่
กำลังไป ครับ
you say.
เอาละเดี๋ยว
It's not time yet.
รอพี่แกฟัง
Full sail ahead.
เปิดได้
ว่าเจอ Earth Spirit แน่เลย
เอิร์ธไอ้นี่อยู่ล่าง
Fair enough.
ไอ้ Spirit Break อะ
ไอ้
เนี่ย
กูแตกน่าเจอ
ไหววะ
Witch Doctor
I'm under attack.
หยุด
Run you through.
โอ้ยลาเวทสวยว่ะ
โอ้มีขาดด้วย ไม่ไหวว่ะ อืมเล่นยากอ่ะ
ว่าเราติด vision มันวะหมายถึงว่าเราไม่มี vision
เราต้องมีวีเวอร์ถ้าซอยนะ
อืม
เลือดมันโลหมดเลยว่ะ
เออมันโลหมดเลยอ่ะ
เราไม่ได้เล่นอ่ะเราโดนปองแปงแล้วก็ไอ้นี่เลย
Your middle tower is under attack.
วีเวอร์เรา
Your middle tower is under attack.
กูได้กูได้กูได้น่า ทัน
I change tacks. Of course.
This isn't the end.
รูนล่าง
Full sail ahead.
Tower is under attack.
So you say.
เลิศอยู่
เอิร์ธนู่น
เอาได้นะเหี้ยเออ
I.
มีไทยอ่ะแต่ไทยมัน
ระวังท้ายระวังท้าย
ใครไม่มีลาเวทเมื่อกี้ เฮ้ยเยอะ กำลังไปครับ
Set my jib.
ไม่ได้
โดนใบ
ไม่มีอันตีนะไฟนี้ ดัดว่ะ
โอ้
เยอะ
แม่งไอ้เหี้ยมันพกดัดกี่อันวะเนี่ยทีแม่งเนี่ย
เรียกว่าทุกอันพี่เชื่อไหมอ่ะ
ลงผลปั๊บแม่งกดกันทุกคน
เออ
ก็เรียกว่าทุกคนพี่จะเชื่อผมไหม ไอซับผ้า
By your company.
ซับสี่
มันไม่ใช่ซับนะมันเป็นออฟเลนนั่นแหละ
มันเป็นออฟ
I'm under attack.
ลองดูครับ
As you wish.
โอ้กีฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ยังสวยอยู่
โลอยู่
Attack!
รอดละ
Fair enough.
มันบิงออก
Not so safe harbor, eh?
นี่อะไร
มังกี้
เมื่อกี้เห็นมันเมื่อกี้
I go.
จริงมา
กูเอ็กกูเอ็กกูเอ็กลิงกูเอ็กลิง
Collision course!
โอ้ยไอ้เหี้ยปองแปงนี่น่ารำคาญสุดแล้ว
อุ้ยไม่ทัน
ไม่ได้จ่าย skill สักทีเหี้ย
Batten the hatches.
ควยหมา
เฮียตัวเดียวที่แม่งน่ารำคาญคือไอ้ปองแปงเว้ยจริง
ไอ้เหี้ยแบบ แล้วแม่งชิ่งโดนแต่กูไอ้เหี้ย
Here's I.
ๆของลาเวท
Is under attack.
มึงก็ทุ่มทุนเกินไอ้เฮียช่วยซับเนี่ย
เอามึงไม่เอาตัวนี้ก่อนแหละเหี้ยฮัลโหล
เรียบร้อยดีโดน
Tower is under attack.
แต่ทำไม มันถึงพกดันเยอะนะเรามีตัวพกกี่คนอะพี่
I change tack.
ไอ้ ไทยกับอีหมูล็อกนี่มีแน่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโดนอีกแล้วเหรอ มันไม่ใช่สายชนะดีกว่า
นี่โดน
You don't have the sack.
โอเคก็โดน
ไม่มีวาร์ป กูไปไม่ได้
เอาได้นะ
จะเอาหรือจะถอยอะ
เอานี่ได้ไหม
Cast away.
มึงยังไม่ต้องก็ได้โชว์
เอานี่ไหม
A new course. By your company.
เหี้ยมองไม่เห็นตัวแม่ง
Fair enough.
ๆวิดด็อกนี่แบบมีคนตามตลอดเลยนะแต่แบบมีลิงนั่นน่ะตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่เทสตลอดเลย
A new course.
ลิงนี่ก็ปล่อยให้ตายได้
เฮ้ย
มี
โอ้
ส้มปะ
Full sail ahead.
ต้มหมดต้มหมด
มีพี่ คนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
วิ่งมาวิ่งมา
Set my jib.
เจอแต่เคลียร์ส้มแล้ว
It's not time.
เฮ้ย
I'll drag your bleeding.
โหได้อะ
ล่างระวังนะลึกนะ
Yes, X Y.
กูไม่มีมานาเล่น
ช่วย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 
นะ
สวยครับสวย
พัดออก
ลิงอยู่กลางลิงอยู่กลาง
สวยสวยสวย
จ็อก เป็นเซฟแบบ
กลางขึ้นไป
Not yet.
ตอนนี้ได้นะ
Tack.
มันลาเวทยังอ่ะ
เราเวทแล้วเราเวทแล้วเรา
เราเห็นแล้ว
เราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
เวทแล้วเพื่อน
โอ้
กูเจ็บว่ะ โชว์
It's not time.
BKB มัน BKB
Of course. Rot in the sun.
เราดันได้ไหมวะ
เราต้องแอบเอาลิงเราเอ๊ะระวังลิงไม่มีอะไร
ได้ได้ได้
Your ship has sailed.
มาหน้า3 วิ
พี่อังระวังนะพี่
I.
มันจะเกิด <laughs> มันจะเกิด
ไปดีกา
ถอยไหม
I go.
ถอยเดี๋ยว
จะสโมกเหรอมาเด็ก
เล่นล่างนะ
อ่า
มีฮาละ
เอาดิ
Bottom tower is under attack.
Full sail ahead.
ดูดิมันเป็นกลุ่มดาวเลย
This'll trim your sails.
ตัวอีอ่ะ เฮ้ยเจอพี่เอิร์ธ
กำลังวิ่งไป
I go. I be to battle.
สวย
ดิพี่
ดันได้ดันได้
I.
ตัวล่างได้ลองก่อน
I change tacks.
ลิงไป
มีหวาดเหลือปะ
ดันกลาง
มีพี่แต่ว่า
Of course.
โอ้เนี่ย ปักยังไง
จับได้เข้าไป
As you wish. It's
เห็นนะ
so you say.
Your middle tower is under attack.
ไม่เจอว่ะ
Fair enough.
ไม่หวานขึ้นบ้านนะ
Dire structures are fortified.
Set my jib.
Radiant structures are fortified.
ตัวอะไรอ่ะ
Full sail ahead. I'm under attack.
เขาติดเฟลนะ
อืม
A new course.
ถอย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 ออกถอยออก
สวยนะไปไหน
พวกนายจะไปไหนกันเหรอ
สวยครับ
พวกนายจะไปไหนกัน
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
บายแบ็กนะ
Set my jib.
สบาย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บไอ้เหี้ย
มาหน้า
I change tack.
You know สวนสนุกทะเลกรุงเทพ
ไบแบ็กไปดิ
you know
But no, it's not good enough at all. Oh, wait, is it?
เหี้ยไฟยาว8 เมตรเลยดิ
Is right enemy bottom barracks has fallen.
By your
Destroy the enemy's bottom barracks.
ไอเฮียกลางก็ต่อไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์
มากลางด้านไกลๆครับ
Splay your blood across the deck. Here's a yardarm for you.
หรือจะโรชาน
Full sail ahead.
จริงๆก็อยากได้นะโรชานอะ แต่เราเอากลางก่อน
ถ้าจะเอาผมจะได้
ได้อยู่มั้ง
เออไม่แต่
ว้าไป
ปัญหาหลักเอ้ยแต่มันลาเวทยังปะ
Run you through.
ยังมีลาเวท
ยัง เสี่ยง
งั้นผมโอ้ผมด้านบนนั้นผม
มานากูไม่มีด้วยกูขอ reset แป๊บนึง
Of course.
Roshan has fallen to the Dire.
ข้อเนี้ย ได้นี่ละ
You don't have the sand.
ตามีอันนี้ปะ
อะไรวะเอ็กเหรอ มีไอ้นี่คือมีอะไร
มาร์คกูหน่อยดิ
By your compass.
มึงกับกูอยู่ไกลกันนิดนึงอ่ะกูกำลังวิ่งไป
A new course.
มาละ จะหมดแล้วนะ
ดึงได้ ดึงเลยดึงเลย
So safe harbor, eh?
เพื่อนโดน
เพื่อนแหลกทันระบบได้นะกำลังวิ่งไป ระวังลิงครับ เอ็กละ
ตายลิงตายลิงตายลิงตาย
เหลือระวังลาเวท
เราเวทมันใช้ไปแล้วยังมันใช้ไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ดู
เพื่อนจะตีชิ้นหนึ่ง
พี่เพื่อนเราหมด
กวนโหดอะไอ้เหี้ย เดินสักขนาดนี้
Your middle tower is under attack. That which protects also lies
I.
The enemy's top tower falls to oblivion.
ล็อกขา
You destroy
เดียวไป
The enemy's top
กลางบ้าน
คนเล็มแตกแล้ว
เฮ้ย รีเฟรชเชอร์ใครวะ
กูเอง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 
สวยวะ ตัด
ตกใจได้ยินนึกว่าไทยกดอีมัน
ไอ้กดน่าจะตีกว่า
Enemy's middle tower passes into history. Barracks has fallen.
โอ้โห
เฮ้ยสมอ อี
หมอ
หาไม่เจอนะหาไม่เจอนะ
เหี้ยบัฟเรือมันเทพจังวะไอ้สัตว์ไม่ตายด้วย
นี่ไงพอละ
เพื่อ
ตั้งมันตีบ้านอุ้ยอะไร
แล้วผู้ชน
นี่โชว์ไม่ตายเหรอวะรอด
เออไอ้เหี้ยได้บัฟเรือบวกไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์แล้วมึงดูเนี่ย เดี๋ยวกูจะออกคาร์ดเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ลาก่อน
กล่องช่องวาน
มันไม่ต้องคอยบอกจัดเลยไว้ตรงนี้ มีแน่นอน
พี่ต้องเห็นกูร้องเลยกูร้องไล่ปักหวานอ่ะ
จริง
Of course.
โคตร
ไม่มีเอจิจุหรอวะ
ไม่มีแต่
I go.
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ
ขบวนเสด็จมาส่งแล้วจ้า
ตายหมด มันอยู่ไหนนะ
นี่ไง
ในกรุงเทพ
Oh my God! It's too good. But no, it's not good enough at all. Oh, wait, is it?
ได้
Enemy's middle tower has fallen.
อืม
The enemy's middle tower has been destroyed.
I go.
ถึงว่ามันไกลเกิน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันล้างมาทีไอ้สัตว์
To the dire go the
เกือบไปเกือบ ไปจีจี
เฮ้ยหมาปะ
Victory!